สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot นะครับ และในวันนี้เราอยู่ใน Nft Gaming ซึ่งเหรียญเนี้ยไม่ใช่เหรียญเกม แต่มันคือเหรียญเกม มันคืออะไรเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ เหรียญนี้มีชื่อว่าเหรียญ Gmr นะครับ หรือว่าโทเค็นเทพนะครับ อันนี้ไม่ใช่ทาง Developer เขาขนานนามนะครับ เป็น nickname ของในกลุ่ม Gmr Army Thailand นี่แหละ เพราะว่าในคีย์บอร์ดนะครับ เวลาเราพิมพ์ Gmr เป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะพิมพ์ได้คำว่าเทพพอดีนะครับ ภาพรวมของเกมนี้เป็นยังไง และทำไมมันเป็นเหรียญเกมที่ไม่ใช่เหรียญเกม เหรียญเกมของ Gmr เนี่ยนะครับ มันเป็นเหรียญที่ Tokenomics เนี่ย มันไม่ได้เอาไว้ใช้เล่นเกม ไม่เหมือนเหรียญของ Axie ของเหรียญ Skill Crypto Base DND MyDeFi Pet หรืออะไรก็ตามที่นำไปใช้เล่นเกมนะครับ แต่ Gmr เนี่ยเป็นเหรียญที่เอาไว้รันวงการเกมในกลุ่มของ Market นะครับ เหรียญ Gmr เนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับขึ้นมาอย่างกว้างขวางในช่วงนี้เลย เพราะว่าเขาเข้าไปอยู่ในรอบ 20 โทเค็นสุดท้ายของทาง Binance นะครับ ที่ทำการจัดอันดับโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ผมจะให้เข้าไปดูในตัวนี้เลยของ Binance ORG นะครับ MVB ครั้งที่ 2 นะครับ Top 20 โปรเจกต์เนี่ย Gmr ถูก list ขึ้นมาครับ อยู่ในกลุ่ม Top 20 เลย แล้ว list ของเขาเนี่ย ข้างหลังก็เขียนว่า Nft Gaming นะครับ แต่ตัว Gmr เนี่ยไม่มีเกมออกมานะครับในช่วงนี้ ภาพรวมของ Gmr คือการทำตลาดครับ เป็นเหรียญเกมเพื่อเกมเมอร์หรือนักเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าตัวของ Gmr เนี่ยมีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับ ผมย้อนกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเขาก่อนนะครับ Gmr หรือ Gmr Finance นะครับ ตอนนี้มีโปรเจกต์ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ หลังจากที่ launch ใน Binance ที่ทำการแข่งขันนะครับ จะประกาศผลในอาทิตย์หน้า หรือปลายอาทิตย์นี้นะครับ ว่าใครจะเป็น 10 เหรียญนะครับ ที่จะได้ทุนจาก Binance เนี่ยไปพัฒนาต่อนะครับ ในช่วงเดือน September หรือกันยายนปีนี้นะครับก็จะเป็น partner กับ Turopium ที่เป็นบริษัทของการทำ e-sport นะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้กับ Warzone Tournament การแข่งขัน Warzone นะครับ 250,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ มีการเปิด Gmr Center ขึ้นมาแล้วนะครับ ที่จะทำให้ตัวของ Gmr เนี่ยใช้เป็นเส้นเลือดที่เลี้ยงในตลาดของ NFT เกมนะฮะ มีการออก NFT Retro Limited Edition ที่ทำ AirDrop ไปแล้วด้วยนะครับ ผมไม่ได้เหมือนกัน เขามีการสุ่มนะครับ มีคนไทยน่าจะสัก 2-3 คนที่ได้รับรางวัลไป เพราะเขาแจกกันแค่ 300 รางวัลเท่านั้นนะครับ เหรียญ Gmr เนี่ยมีการ ลงใน Exchange หลาย ๆ ที่แล้วนะครับ PancakeSwap ApeSwap นะฮะ ApeSwap เนี่ยสามารถเอาไปฟาร์ม เหรียญ Banana ออกมาได้ด้วยนะครับ ไปจับคู่ฟาร์มได้ แล้วก็ Exchange ของต่างประเทศก็คือ Bitmart Bitget นะครับ แล้วก็ Coinbase ตัว 3 ตัวนี้คุณสามารถสมัครเข้าไปยืนยันตัวตน แล้วก็ไปซื้อเหรียญ Gmr ในนั้นได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งเข้าใน Trust Wallet หรือว่า MetaMask ก็สามารถใช้ตัว ApeSwap หรือ PancakeSwap เชื่อมต่อกับกระเป๋าของคุณในการซื้อขายเหรียญ Gmr เก็บเอาไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ และสามารถดูชาร์ตได้ใน CoinMarketCap CoinGecko แล้วก็ Coinbase เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 3 ตัวเลย มาดูถึง Tokenomics ของเหรียญ Gmr นะครับ supply ของเหรียญ Gmr เนี่ยออกมาตอนแรกเนี่ยค่อนข้างเยอะ เรียกว่าเยอะมากนะครับ1 quadrillion นะฮะ โอ้ผมนับไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับ ออกมาปั๊บ burn ปุ๊บ 50% เลยนะครับ เหลือครึ่งหนึ่ง นะฮะ หลังจากนั้นมี 5%เนี่ยอยู่ในส่วนของ development แล้วก็ 5%อยู่ในส่วนของ marketing ทุกๆ transition ทุกๆ การโยกย้ายกระเป๋า ทุกๆ การซื้อขาย จะมีส่วนหนึ่งครับ 10%เป็นค่าธรรมเนียม ซึ่ง เอาไปแจกกับผู้ถืออยู่ 5%นะครับ 3% burn แล้วก็อีก 2%ไปสู่ liquidity pool นะครับ แสดงว่าใครที่ถือเหรียญ Gmr อยู่นะครับ มันก็จะมี เหรียญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ว่างั้นเถอะนะครับ ถ้ามีคนซื้อขายหรือคนโยกย้ายกระเป๋านะครับ ในส่วนของ Security มี Security ด้วยกันทั้งหมด 3 เจ้านะครับ มี Certik Solidity แล้วก็ CheckSlate นะครับ Certik เนี่ยถือว่าเป็น audit เจ้าใหญ่เลยนะครับ ที่ทำการมา authorize ในเหรียญ Gmr ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่เขาออกมาเพิ่ง launch มาในเดือนพฤษภาคมนะครับ มี audit อยู่ 2 เจ้าเท่านั้น แล้วก็ ทาง ผู้ถือ holder ต่างๆนะครับ หรือเรียกว่า Gmr Army เนี่ยก็ เสนอไปทาง Develop เพื่อบอกว่าเฮ้ยลองเข้าไป Certik ไหม ซึ่งปัจจุบันผมลองคลิกลิงก์เข้าไปนะครับ มันย้ายมาที่เว็บของ Certik ORG เลย ซึ่งมีความน่าเชื่อถือหรือ Security Score อยู่ที่ 91 เต็มร้อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้า Certik เรียบร้อยแล้ว นะ ก็เชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้บอกว่าสามารถเชื่อมั่นได้ทั้งหมดนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่ financial advice นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับฟังข้อมูล แล้วก็จะซื้อหรือไม่ซื้อ ลงทุนไม่ลงทุน หรือมองอนาคตของเหรียญนี้ยังไง ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองครับ ในส่วนของทีมของ Gmr นะครับ มีการเปิดหน้าเรียบร้อยนะครับจำนวนทั้งหมด 6 คนนะครับ 6 ท่านนะฮะ แล้วที่สำคัญของ Gmr เนี่ยก็คือว่ามีการจดทะเบียนเป็นบริษัทด้วยนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ประเทศอังกฤษ นะ ก็มีออกมาเรียบร้อย ลองไปหาดูได้ใน Twitter ของ Gmr นะครับ เขาเคยมีโพสต์เอาไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจเหรียญ Gmr มาดูกันในส่วนของ White Paper ของเขาดีกว่าที่ออกมานะครับ ก็ใครสนใจรายละเอียดสามารถเข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้ใน White Paper นะครับ ทางเว็บไซต์เนี่ยมีลิงก์ให้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะมาดูส่วนที่สำคัญสำคัญก่อนนะครับ Tokenomics ตอนนี้เนี่ยมูลค่าการตลาดของเขาอยู่ที่ 90 million US ดอลลาร์สหรัฐนะครับ Holder หรือผู้ถือทั้งหมดเนี่ยประมาณ 160,000 คน หรือ 6 160,000 กระเป๋านะครับ ก็มีส่วนต่างๆที่จะเตรียมพร้อมเอาไว้ในการทำตลาดของ Gmr เองนะครับ โดยเขาบอกไว้ใน white paper อย่างนี้ครับ ก็คือว่าตัวนี้มันจะเป็นตลาดรับรองนะครับสำหรับการทำ NFT ของ Gaming หรือ Content Creator ต่างๆนะครับ อย่างเช่น นึกภาพ Gmr เป็นตลาดนะครับ มีคนเอา NFT เกี่ยวกับเกม อย่างเช่น อุปกรณ์ในเกม วัสดุในเกม หรือแม้กระทั่ง Wallpaper ในเกม หรือ Creator ต่างๆ ที่ทำการ casting เกม มาลงใน Gmr ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ชิ้นไหน NFT ชิ้นไหน ใช้เหรียญ Gmr ในการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนใน pool ของ Gmr เองนะครับ ก็ Gmr เนี่ยจะเป็นทำหน้าที่เป็นตลาดนะครับ ให้คนเนี่ยเข้ามาจับจ่ายใช้สอยอยู่ในตลาดนี้นะครับ ก็เราสามารถซื้อขาย Gmr ได้อยู่แล้วนะครับใน Marketplace ของเขา ซึ่งตอนนี้เขาเปิดในตัวของ Gmr Center ขึ้นมาแล้ว เป็นเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ในส่วน partner นะครับ Terapeum ก็เป็น partner จับมือเป็น partner กับ Gmr เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ software Development ต่างๆ Roadmap นะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าทำไปค่อนข้างเยอะแล้ว หลังจากเปิดตัวมาในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หรือประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ มีการออกเหรียญมา Pre-sale list บนเว็บไซต์ต่างๆ CoinMarketCap CoinGecko Bitmart Exchange ต่างๆ นะครับ ก็เริ่มมาแล้ว แล้วก็ประกาศตัวเป็นสปอนเซอร์ให้กับ Warzone Tournament ร่วมกับ Terapeum นะครับ อย่างที่บอกในตอนต้น แผนการใน quarter ที่ 3 และ quarter ที่ 4 เขาก็อาจจะมีในการประกาศ Marketing ส่วนต่างๆ นะครับ มีการออกลอตเตอรี่ออกมา มีการแจกของ หรืออาจจะมีแจก NFT เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาไปได้ติดต่อ Content Creator ต่างๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ซึ่งคุณแมท HD นะครับ ในตัวของตัวนี้เขาลงไว้ว่า 5 ล้าน sub นะครับ เป็น weekly นะ 5 ล้าน sub Terapeum เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน Twitter ของคุณแมท HD ว่ามี Gmr จริงไหมนะครับ Twitter Turopium นะครับ ก็ลงไว้ตั้งแต่วันที่ 21 เดือนเมษนะครับ พฤษภาคมก็จับมือกับ Gmr เรียบร้อยเป็นสปอนเซอร์ FIFA Friday นะครับ โดย Match HD Gamer แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ของ Warzone นะครับ ที่จะเกิดขึ้นในเดือน กันยายน September นี้นะครับ Match HD Gamer เขาคือใครคือคุณ Mac Craig ครับ เขามี follower อยู่ 799 799,000 คนนะครับ ที่ดูช่องของ Match HD Gamer อยู่ เขาจะมีการ casting เกม หลักๆก็คือ FIFA นะครับ 2021 ในส่วนที่เขาเอาไป casting อ่ะ อันนี้คือที่เขาเริ่มจับมือกับ Gmr นะครับ ก็ มีหน้าชัดเจนนะครับถูชัดเจนมี Gmr ด้วย แล้วก็มีในตอน casting เกมที่ cast ไป เมื่อช่วง July ที่ผ่านมานะครับ ก็มีโลโก้ Gmr อยู่ ด้านล่างมุมซ้ายล่างมือ มุมล่างซ้ายมือ <laughs> ครับ อยู่เรียบร้อยเลยนะครับ FIFA Friday นะครับ หมายความว่าทุกๆการ casting ที่เขาได้การ cast ก็จะมีโลโก้ Gmr แฝงอยู่ด้วยนะครับ คนที่ follow เขาอยู่ประมาณราวๆเกือบ 800,000 คนเนี่ย ก็จะเห็นโลโก้ของ Gmr นะครับ เป็นการโปรโมท โปรโมทอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ มาจาก Twitter นะครับของ Gmr Finance ที่ retweet นะ ของแอดมินของ Gmr Thailand เองเนี่ยแหละครับ ก็มีคนไปเห็น โลโก้บิลบอร์ดนะครับบน ทางด่วนหรือไฮเวย์ของทางอเมริกานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นแคลิฟอร์เนียนะฮะก็มีโลโก้ Gmr ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นะครับก็แสดงว่าสร้างความเชื่อมั่นสำหรับคนที่ มองเหรียญนี้เป็นเหรียญกาวนะเพราะว่าเหรียญมันเยอะมาก แล้วก็ ถ้าใครเข้าไปดูในกราฟของเขาเนี่ยครับจุดเยอะมากเลยศูนย์เยอะมากผมพาไปดูในละกันราคา Gmr นะครับจากเว็บ Coin Market Cap ศูนย์ตอนนี้ประมาณ 7 ตัว นะฮะ 0.00009 นะฮะ เลื่อนไปดูกราฟเนี่ยโอ้โห ยิ่งมองว่าเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญกาวหรือเปล่า เป็นเหรียญที่ออกมาเพื่อ scam หรือเปล่า เขาไม่มีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า เพราะว่า กราฟที่ออกมาตอนแรกเนี่ยโอ้โหพุ่งเยอะมากเลย เดือนพฤษภาเนี่ยพุ่งขึ้นไปเลยครับทำ all time high หลังจากนั้นเนี่ยเหรียญ Gmr ไม่เคยกลับไปจุดนั้นอีกเลย ทีนี้ก็มีคนเข้าไปถาม developer ครับว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรบ้างทำไมถึงเป็นอย่างนี้ developer ให้คำตอบนี้ครับเขาเซ็นสัญญากับ content creator ต่างๆ อย่างเช่นคุณแมทเครกเมื่อกี้นะครับ ทำการโปรโมท Gmr นะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะ เซ็นสัญญากับ creator อีกหลายๆ คนในหลาย ๆ เกมนะครับ เพื่อทำการโปรโมท เขาไม่ต้องการที่จะปั๊มเหรียญขึ้นมาออกโครงการอะไรปุ้งปังปุ้งปัง เขา plan ที่จะเอา Content Creator เนี่ยดึงเข้ามาเป็น chain ของ Gmr ก่อน หลังจากนั้นก็ทำการเปิด Gmr Center เข้ามานะครับ เริ่มมีของเข้ามา อุปกรณ์พร้อม ตลาดพร้อม เว็บไซต์พร้อม แล้วหลังจากนั้นถึงจะเริ่มโปรโมท Gmr อย่างจริงจังในตอนนั้น ซึ่ง plan ที่เขาบอกมา roadmap เนี่ยเขาพยายามเดินตามหรือ follow ตาม step นั้นตลอดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยมันลงไปแล้วก็นิ่งเลยนะครับ 07 ตัวข้างหน้านะฮะ ก็ลองเอาข้อมูลต่างๆที่ผมนำมาแชร์ในวันนี้ลองไปพิจารณาดูนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ MVB2 นะฮะ ก็มีการไลฟ์ด้วย คนที่เข้าไปเป็น guest ถ้าเห็นตรงกลางก็คือคนที่เป็น owner ของเกมที่กำลังมาแรงเลยในตอนนี้นะครับ เหรียญเนี่ยพุ่งกระจายเลยนะครับ ขึ้นไปแตะ 180 US ดอลลาร์ แล้วก็ตอนนี้ตกมาประมาณ 140 US แล้ว จากในอดีตประมาณ 10 US นะครับ ขึ้นไป 14-15 เท่า คือเกม Crypto Base นะครับ ออกไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับโครงการนี้จากของ Binance นะครับ BTS Lab ทำงานสัมภาษณ์ Interview นะฮะ ก็มี Gmr ไปด้วยนะครับ เอาล่ะ ที่ให้ดูนี่คือ Gmr มีตัวตนอยู่จริงนะครับ เหรียญนี้ยังมีโปรเจกต์อยู่จริง ได้การผ่าน audit จาก CertiK เรียบร้อย รวมทั้งหมดเนี่ย 3 audit เลย และเข้ารอบ 20 โทเค็นสุดท้ายของ Binance Smart Chain ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ นักลงทุนหรือนักเล่นเกมต่างๆนะครับ ว่าเหรียญ Gmr เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมของเหรียญ Gmr หรือโทเค็นเทพที่เขาเรียกกันทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังลังเลจะซื้อเหรียญหรือไม่ซื้อเหรียญดี รอโปรเจกต์ออกมาก่อนก็ได้ครับ ว่า Gmr Finance หรือ Gmr Center ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง จะมีคนเข้ามาใช้บริการมากแค่ไหน และตอนนั้นเนี่ยราคาเหรียญอาจจะถีบตัวขึ้นมากกว่านี้ ถ้ามีคนมาใช้บริการเยอะมากขึ้น แล้วคุณค่อยมาดูว่าโปรเจกต์เขาเดินไปได้จริงไหม เราค่อยเข้ามาลงทุนหรือเข้ามาจอยกับ Gmr ก็ได้นะครับ ก็คงคลิปนี้คงจะตอบคำสงสัยของใครหลายๆคนได้นะครับ ว่าเหรียญนี้คืออะไรมาอยู่ใน Binance โปรเจกต์นี้ได้ยังไง และเป็นเหรียญเกมทำไมไม่มีเกมนะครับ ก็ฝากเหรียญ Gmr ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครมีอะไรอยากเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้ อยากให้ทำเหรียญไหน เกมไหน พิมพ์ลงมาด้านล่างได้นะครับ แล้วขออย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ